สวัสดีครับวันนี้พบกับผมภูมิใจนะครับวันนี้นะครับภูมิใจก็จะมาลองเล่น FiFaOnline 4 ดูนะครับเป็นครั้งแรกของภูมิใจเลยนะครับที่จะเล่นเกมฟุตบอลในคอมนะครับก็เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าครับว่าการเล่น FiFaOnline 4 ในคอมของภูมิใจเนี่ยจะเป็นยังไงไปดูกันเลย โอเคครับทุกคนทีมที่เราเจอนะครับว่าเป็นลิเวอร์พูลก็เป็นทีมแชมป์พรีเมียร์ลีกปีนี้นะครับ ก็ทีมเขามีโรนัลโดเลวันดอฟสกี้เปเป้ เอ็มบัปเป้อันนี้ผมก็อ่านชื่อไม่ออกอีกแล้วเควินเดบอยโรเบโตคาร์ลอสอ๋ออ่านไม่ทันนะทุกคนแต่เมื่อกี้เห็นโยมมีฟานไดคิดว่าทีมเราน่าจะชนะได้นะทุกคนมาเริ่มเกมโอ้ว้าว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 ผมก็เล่นไม่ค่อยเก่งซะด้วย
เกมกำลังจะเริ่มแล้วครับลิเวอร์พูล
ED ไป นั่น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 อ๋อเนี่ยรู้แล้ว
ไปกดลูกศรด้วยดิไปกดเมาส์ทำไมไม่ใช่เกมยิงปืน
อ๋อลืม
ลาเรนเซดอฟ
โอเคไป
โรเบโตคาร์ลอส
S ไป D ไป ยังไงยังไงจังหวะนี้ประกบไปประกบไปกด S ต่อ D ปั๊บปึ้งเอามีดิมาดิมาดิกด
ก็ยิงเลยครับ
S ไปส่งพาสชุสปั๊บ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 เอ้ย
ว่าบล็อกได้เยี่ยมครับ
กด D ไปกด D ไปยังไงจังหวะนี้กด D มายังไงจังหวะนี้กดบาเซโลกันโอ้โห
จังหวะนี้
แม่โกนี่ก็เซฟดีเหลือเกิน เขาก็ยังไม่ยอมส่งมาสักทีเราก็รอประกบอยู่ตั้งนานแล้วตรงนี้ส่งมาปั๊บเรียบร้อยครับเฮ้ย
โอ้โหรอดจากการเสียประตูไปนะครับผู้รักษาประตูเซฟได้
อ๋อ
คีเลียน เอ็มบัปเป้ทำได้ครับ
ไม่เป็นไรทุกคนยังไงเราก็ยังมีโอกาส
เกมขึ้นมาลิเวอร์พูลก็ได้เฮก่อนแล้วครับพวกเขาได้ประตูขึ้นนำแล้วครับ
ลุยครับ อย่าเพิ่งยอมแพ้ทุกคนไป ปรับเรียบร้อยนะน่ะเรียบร้อยนะน่ะ เรียบร้อยนะน่ะยิงดิยิงสักทีดิโอ้ไม่ได้บอลอีก มันดูไม่ค่อยมีอะไรให้พูดมากเพราะฉะนั้นเราต้องจริงจังทุกคนอ๋อเข้าอีกแล้ว
คริสเตียโนโรนัลโดทำได้ครับ
โอ้ก็ทำได้จริงๆด้วยโอ้โห กระโดดซะด้วย
ตกไปได้
ปุ๊บปั๊บเอ้ยมาเซโลเอโซบดิ ยิงยิงเอ้าโอ้ยว้าย
ว่าได้บอลเล่พอดีครับ
เมื่อกี้วอลเล่นะเขาบอกวอลเล่วอลเล่คืออะไรวอลเล่น่าจะยิงนอกกรอบหรือว่ายิงหลังเต่ายิงอะไรสักอย่างนี่แหละยิงมันแปลว่ายิงอ่ะผมยืนนิ่งๆให้เขายิงเลยผมเชื่อว่าโกผมกันได้นี่ไงบอกแล้ว
ฝั่งบาร์เซโลนาจะฟาวครับอันนี้ฟรีคิกครับ
จะได้เซฟจุดโทษแล้วเว้ย มาเว้ยจะได้เซฟจุดโทษ จะได้การลองเซฟจุดโทษครั้งแรกในชีวิตของผม
กด A save
เอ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 า
เรียบร้อยครับ
อ๋อไอ้นี่เนี่ยมันก็กระโดดอีกแล้ว อ๋อ
เกมจบลงแล้วครับเป็นชัยชนะของลิเวอร์พูล
เกมจบลงแล้ว โดนไป 3-0 ครับตานี้ สุดยอด เป็นยังไงกันบ้างครับกับการเล่น FIFA Online 4 ครั้งแรกของภูมิใจนะครับก็เป็นที่สุดยอดไปเลยนะครับวันนี้นะครับเนี่ยก็โดนไปทั้งหมด 3-0 นะครับแต่ครั้งหน้านะครับภูมิใจก็จะไปฝึกมาแล้วก็มาแก้แค้นอย่างแน่นอนครับทุกคน ก็ วันนี้ครับจะต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับคลิปหน้าภูมิใจทำอะไรก็อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะครับบ๊ายบายไปละ